เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆกับชมเลือกซื้อกันครับคันนี้เป็น Honda Jazz ครับสภาพดี ปี 2004 ตัวท็อปเลยนะครับคันนี้มี Airbag มี ABS ด้วย ขายกันเพียง 68,900 บาทเท่านั้นเอง Honda Jazz นะครับ ราคา PCX เลยครับ ราคามอไซค์สวยสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายใน ห้องโดยสารสะอาด เบาะหลังพับเรียบพับนอนได้ สีสันยังสวยครับ เอาไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายๆเลยนะครับ ราคาสุดคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ห้องเครื่องสวยครับคานหน้าเดิมบาง ไม่มีรอยชนหนัก ประตูระบบเซ็นทรัลล็อกครับ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ไมล์170,000กว่าๆนะครับ รถสวยๆพิกัดดูรถอยู่เพชรเกษม 91 อ้อมน้อยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภาษีขาดเกินนะครับ ภาษีขาดเกินก็เอาไปต่อไปทำกันตอนโอนได้เลยครับ ใช้เอกสารชุดเดียวกับชุดโอนเลย สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ